โฟกี้แฮปสนีนะฮะ และก็มาร์กี้หน้าเดียว <laughs> เขาว่ากันมานะมาร์กี้หน้าเดียวตลอดเลยนะฮะ ก็วันนี้นะครับพวกเราอาจจะหน้าตาโทรมเล็กน้อยนะครับเพราะว่าพวกเราเพิ่งเดินทางกลับมาจากการแข่งขันฟุตบอลนะฮะเหน็ดเหนื่อยพอควรนะฮะแต่ก็ไม่ลืมเลยที่จะมอบความสุขความสนุกสนานให้กับพวกท่านนะฮะก็เรามีความภูมิใจอย่างยิ่งคลิปแรกของเราเนี่ยคนไม่มีแฟน พุ่งทะลุไปถึง 200 วิว
เป็นที่น่าพอใจมากนะเพื่อน
แล้ว ไม่ได้รู้เรื่องเลยเนี่ย190 วิวนี่ของเราแล้ว
โอ้โหไปบอกเขาทำไม
แม่ แล้วก็ดีใจนะฮะดีใจนะฮะแต่ก็หวังว่าจะเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดนะฮะโอเคนะฮะก็ ก่อนอื่นเลยนะฮะก็หลายท่านต่อว่าต่อขานผมมาเยอะมากบอกว่าโฟกเยอะไปป่ะพูดเยอะไปไหมไม่ให้มาร์คพูดเลยนะฮะก็วันนี้นะฮะต้องขอโทษด้วยนะฮะจะให้มาร์คพูดแล้วครับนะฮะ ไป
เพื่อความรักอะไรก็ต้องยอมทน เพื่อบางคนอะไรก็ต้องยอมทำ
บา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 
และโฟก็มี6คำมาฝากเพื่อนๆครับ
แน่ โยนมาอย่างนี้นะฮะต้องเล่นนิดหน่อยนะฮะหกคำของโฟกนะฮะก็มีนะฮะแล้วก็สุดท้ายเพลงก็อย่าลืมฟังหกคำของมาร์คเช่นเดียวกันนะฮะก็หกคำของโฟกก็มีว่า สักวัน เราต้องทิ้งมัน <laughs> ไม่ใช่นะฮะสักวันเราต้องได้กัน
เฮ้ย
<laughs> อันนี้จริงจังจริงจังนะฮะตัวทีเพื่อนกันนี่คิดอะไรอยู่แล้วนะฮะสักวันเขาต้องทิ้งเรานะฮะโอเคนะฮะจำไว้ดีๆนะฮะก็บทเพลงนี้นะฮะก็อยากให้พวกเราใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะฮะมีความสุขทุกวันอ่ะไป
ครับ
เป็นบทเพลงสากลนะฮะ Live and Learn เมื่อวันที่ชีวิต เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตระเตรียม หัวใจความสุขความทุกข์ ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเมื่อไร จะยอมรับความจริง ที่เจอได้แค่ไหน เพราะชีวิตคือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป มีสุขสมมีผิดหวังหัวเราะหรือหวั่นไหว เกิดขึ้นได้ทุกวัน อยู่ที่เรียนรู้อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มี ไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด นะฮะจบกันไปแล้วนะครับก็มาฟัง6คำของมาร์คเช่นเดียวกันนะฮะ
สำหรับคำของมานะครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า
ครับผม
รักคนที่เขารักเราครับ
นี่
แล้วเราจะไม่เสียใจครับ
รัก โอเคนะฮะแม่เป็นคำพูดที่ดีเลยนะฮะรักคนที่เขารักเราและสักวันเขาจะทิ้งเราเช่นเดียวกันนะฮะไม่ใช่นะฮะโอเคฮะก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับ สิ่งที่เราทำลงไปนะฮะก็ยังไงก็พบกันคลิปหน้านะฮะถ้าเกิดฟ้าเป็นใจ